ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็คิดคอนเทนต์ดีๆได้อีกแล้วนะคะ เราก็จะไปปั่นจักรยานกันนั่นเอง เย้ <laughs> อยู่คนเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรารอพี่เลี้ยงไปรับน้องมาก่อน แล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานกันนั่นเอง ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ที่เราจะมาปั่นจักรยานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปปั่นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะขับต่อนะคะตะกี้พักแต่แป๊บนึง เพราะว่าน้องก็ตามมาไม่ทันด้วยนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่มี GoPro นะคะ เลยใช้โทรศัพท์ถ่าย มือข้างหนึ่งก็ต้องจับโทรศัพท์ไว้นะคะ มาเลยฝัน ฝันพี่นำเองมา คลิปนี้ก็เกิดจากการที่เราบ่นให้พี่ฟังนะคะว่าเราแบบอยากไป adventure อะไรอย่างนี้นะคะ พี่เลยพามาถึงขนาดนี้เลย เราก็แบบโอ้โห สมกับเป็นพี่เลี้ยงเราค่ะ <laughs> นี่นะทุกคนนี้ หนึ่ง เฮ้ยโฟน โอเค เราจะไปลงไปกันเลย
Psych! That's the wrong number!
ถ้าจะลง ถ้าจะลงนั่งลงนะพี่ฟ้า
นั่งลง
หนูว่าความว่ะ
ก็อย่าเอ็นไปด้านหน้าสิ ให้ตูดมันไถไป
ว่าแหก ดูวันนะคะทุกคน คนนี้เทพตลอดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวนไปตรงนู้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กลับมานะคะ
ไม่
อะไรนะ
ไม่
<laughs> ไม่เอาพี่จะไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ไม่
เงียบสงบมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนเลย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยมั้งคะปั่นได้ private มากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งพักกันก่อน นี่ค่ะ เราพักกันนะคะ ภาพเราค่ะ ผมไม่เป็นทรงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราใช้โทรศัพท์ของพี่เลี้ยงถ่ายเอานะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เราแบตจะหมด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไอติมแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลยนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราไปกินไอติมมาแล้วก็ไปปั่นจักรยานมานะคะ วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะลุ้นกันต่อไปนะคะว่าคลิปต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไร โอเค บ๊ายบายค่ะ ลืมเปิดกล้อง
ฟ้า ฟ้ามันนี่หน่อย
ฮะคะ
ให้ดูหน่อย
ฮะ
จับอันนี้ให้ดูหน่อย
ร้อนใช่ไหม
ร้อนไหม
เออ เออ อ้าว
อุ้ย